สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้หวี มา เที่ยวเกาะพาพี่น้องมาเที่ยวเกาะอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งจ้า เดี๋ยวหวีสิพาลงไปย่าง ออกกำลังกาย ย่างฟังเสียงคลื่นเสียงธรรมชาติจ้าพี่น้องจ้า คลิปที่ผ่านๆมาหวีพาพี่น้อง ชมอยู่ทางพูนจ้า มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาทางนี้ ทางพุ่น ย้อนแสง คลื่นแฮง ก็เลยสิพาพี่น้องมาฟังเสียงคลื่นจ้าพี่น้องจ้า โอ้ เสียงคลื่นแฮง เดี๋ยวหวีหาหม่องลงก่อนจ้าพี่น้อง พู้นทางพุ่นเป็นทางย่างออกกำลังกายจ้าพี่น้องจ้า ขึ้นไปสูง โอ้โหถ้าจะไปทางนี้กะ ย้อนแสงอ่ะพี่น้อง ไปจ้าพี่น้องจ้า หินสวยๆ เมื่อกี้มันย้อนแสงหวีก็เลยพาพี่น้องลงมาทางใหม่ อุ้ย สวย ฟังเสียงคลื่นจ้า จ้าพี่น้องจ้าเมื่อกี้มีคนมาตกปลาหวีก็เลย เปลี่ยนแผน สิพาพี่น้องย่างไป บนเขานี่ละจ้า ย่างออกกำลังกายเนาะจ้าเนาะ <laughs> พี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดทางดีดีจ้า มีเสือก มีเสาปักหลักให้อย่างดี ให้เกาะ ให้จับกันมื่นกันลื่นกันล้มนะจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าหวีก็บ่ได้จับดอกเพราะว่า ทางนี้มันเป็นทางขวาหวีถนัดขวาก็เลยจับ มือถือ จับกล้องถ่าย โอ้ หอบแล้ว น้ำขังจ้า โอ้ยทางนั้น น้ำใสใสจ้าพี่น้องจ้า น้ำใสมาก โอ้โห สวยสวยสวย เออ ไปทางใดดี <laughs> ข้ามได้อยู่จ้าพี่น้องเดี๋ยว ขอข้ามตรงนี้แป๊บหนึ่งจ้าเป็นทาง ผ่าน <laughs> น้ำใสมากเลย สวยสวยสวย ตรงนี้ก็วิวมุมสูงด้วยจ้านี่ นู่น ฝั่งทางบ้านหวี เป็นสถานที่ที่ ถึงกันเมื่อจ้าภูเขา น้ำทะเล สวยมากจ้าพี่น้องจ๋า ไปทางใดดี แดดแจ่มหลายภาพกะบ่สวยจ้า เดี๋ยวหวีพาพี่น้องเปลี่ยนทางเนาะจ้าเนาะ เปลี่ยนเส้นทาง ย่างทางนี้สวยจ้ะพี่น้อง เพราะว่า บ่ย้อนแสงไปทางพุ่นย้อนแสงจ้ะพี่น้องจ้า โอ้สดชื่น ถึงเหนื่อยก็คุ้ม คุ้มคักคุ้มอีหลีจ้ะพี่น้อง โอ้โห ทางย่างพูน โหภาพสวยๆ ไปทางใดดี ฟังเสียงนก เมื่อกี้พาไปฟังเสียงคลื่นเสียงทะเลมาแล้ว ที่นี่หวีสิพาพี่น้องมาฟังเสียงนกจ้า โอ้โห ว้าว จ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้หวีกับพาพี่น้องมาชมวิวทะเลสาบ แล้วก็ฟังเสียงคลื่นเสียงธรรมชาติจ้าพี่น้องเฮ็ดให้ผ่อนคลายธรรมชาติ โดยเฉพาะเสียงน้ำเสียงคลื่นทะเล แล้วก็ได้ย่างออกกำลังกายขึ้นบันไดลงบันได ดีต่อขาและสุขภาพของเข่าจ้าพี่น้องจ้าตอนลงกะบ่ค่อยดีปานใดแต่ว่ากะค่อยๆไปเนาะจ้าตอนขึ้นนี่แบบสบายอยู่ ถึงสิสูง <laughs> หวีก็ขอจบคลิปฟังเสียงธรรมชาติเสียงคลื่นเสียงน้ำทะเลไว้แค่นี้ เดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องไปชมอีก มุมหนึ่งจ้าพี่น้องจ้านี่ก็คือวิวมุมสูงจ้าพี่น้องสวยปะจ้าสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอบคุณหลายๆนะจ้าพี่น้อง ที่เข้ามารับชมรับฟัง มาเป็นกำลังแรงใจให้หวี ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวัง สมปรารถนาทุกประการจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้า สวัสดีจ้า